สวัสดีทุกคนเลยนะครับนะนะนี่วันนี้
วันนี้ วันนี้มาขาย
ใครมาหาบ่าวเบียร์ทุกคน
หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ
โอ้โหพี่ตั้มมาช่วยขายวันนี้หมดแล้ว
เออผมมาตอนหมดพอดีครับ
หมดแล้วนะครับวันนี้พี่ตั้มมาช่วยขายนะทุกคนโอ
<laughs> แล้วก็
้
วันนี้จะได้กินไก่นะเนี่ย มีไก่แล้วก็มีหอย
ดีนะตุนไว้สั้นเบิดฟ้า
มาทัน ถ้ามาไม่ทันก็หมดนะฮะ
มาทัน อืม
วันนี้
ให้มันกูซื้อตำหงมากินน้ำ
เออแมนตำบักหุ่ง
นี่เด้
ร้านจะใส่ใส่ไปสั่งไว้ก็ได้
แม่ต้องสั่งไว้เด้อ
ไปสั่งตำส้มตำไว้ก่อน
อ่ากินส้มตำแล้วก็ไก่ทอดแล้วก็หอยอุ้ยคักขนาด
แล้วข้าวเหนียว กับหอยอะไรเนี่ยหอยจีบเนี่ย
กินสองคนเนาะ มัวกินน้ำเลยอยู่บ้านเบียร์นี่
พรุ่งนี้
เไม่มีแกงมาใหม่เด้อ
อ่า เดี๋ยวสั่งส้มตำก่อน
หมดแล้วนะครับทุกคนนะฮะหมดแล้ววันนี้ หมดแล้วนะครับนี่ หมดแล้วหมดแล้วนี่ วันนี้เราขายได้โอ้โห สุดๆวันนี้ทะลุเป้านะครับวันนี้ขายทะลุเป้าเลย ทะลุเป้านะครับนะฮะไม่เคย แบบขนาดนี้ทุกคนทะลุเป้านะวันนี้ ของข้างหลังก็กระจุยกระจายนะทุกคน เพราะว่า ขายดีมากทุกคนนะครับ
เที่ยง
กระจุยกระเจิงนะสิ่งของแต่ละอย่าง นะฮะหมดเรียบร้อย นะฮะ
แสงสว่างมาก
วันนี้พี่ตั้ม
เป็นใหม่
มันสว่างเต้นไงเต้นมันแจ้ง
เนอะ ฝนตกก็เอาลงได้นี่นะ
แมน
อ่า
เงื้องไปข้างหน้า
อ๋อนี่มีเหล็กมีเหล็กด้วย
แมน
โอเค ไม่ต้องกลัวฝนนะฮะ
เล็กอยู่บ้าน ฝนบ่ยากได้ยากแต่ลม
อ๋อ ดึกๆมานอนได้ใช่ไหม
นอนโอ้ได้เรา
นั่งเลย
นอนได้ทางงานหาดเนี่ยขายแบบสอดแจ้ง
อ่างานทาสนะ
ขายเบิดมือนี่
งานทาสนี่หันหน้านี่นะ
ได้
อ่า
แต่ว่าเขาต้องเศร้าทางนอกต่อ
อ๋อ
เศร้าสองต่อ
เราต้องเช่าล็อกหน้าไว้ด้วยเนาะ
แม่นถ้าขายงานหาดนะ
ไปงานทาส
โอ้ แต่ขายปกติก็ขายดีก็ไม่
อ่า
ไม่ต้องเศร้าเสียเงินเพิ่ม
โอเค อยู่ในฟุตบาท
นะครับตอนนี้ก็หมดเรียบร้อยนะครับทุกคน
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นการขายของจริง
ไม่มาให้
ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
อ่า
ที่พี่ตั้มมา มาดูทุกคน
แป๊บเดียวเนาะหมดเนาะ
แป๊บเดียว
เออ เดียวเพราะว่าคนหนึ่งไม่ได้ซื้อชิ้นเดียวเลย
โอ้คันเบียร์คันเบียร์บอมมาเพิ่มเนี่ยประมาณ
ทุ่มเดียว
หกโมงหกโมงครึ่งหมด
หกโมงหมดละ
ตามโค้งไงโค้งกับเบิดประมาณ
อ่า
วันนี้โค้งละสามสิบนะ
โมงหมดเร็วมาก
แต่ก่อนไปขายโค้งละเท่าหาแต่วันนี้โค้งมันใหญ่
อ่า
ก็เลยขายสามสิบบาท
อ่า คือคนหนึ่งอะซื้อซื้อทีก็สี่ห้าชิ้นเนี่ย
แม่นครับ
ไม่ใช่ว่าซื้อชิ้นเดียวนะเรามองดูนึกว่าจะไม่หมดเร็วมันเร็วนะคนเข้ามาปั๊บซื้อสี่ห้าชิ้นหมดเลย
อืม อืม แม่น
ต่อคนเลยนะ
วันนี้สุดๆเลยนะทุกคนนะครับ ก็เราก็จะเก็บร้านแล้วทุกคน แต่ขออนุญาตพักเหนื่อยก่อนนะฮะ เอาคลิปนี้เบียร์ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมมาดูคลิปให้กับเบียร์ด้วยเด้อนะครับ ฝากช่องของพี่ตั้มด้วยนะครับนะสุขใจมันนี่
สุดใจมันนี่ภาษาไทย
นะครับนะฮะฝากกดไลค์ให้กับพี่ตั้มด้วยนะครับ
ครับ
ทุกคนนะครับ แล้วก็มาหาน้องตลอดเลยทุกคนนะครับผ่านไปผ่านมาก็มาแวะเวียนกันนะฮะแต่เบียร์ไม่ค่อยมีเวลาไปไทยหรอกพี่น้องช่วงนี้เพราะว่าต้องสู้นะทุกคน
มา ได้เลย
เนี่ยเขาหยุดนี่ลูกค้ากันบ่ได้ได้
สุดๆแล้วเออมาก
ลูกค้าบ่นเนี่ยถ้าเขาหยุดนี่
ใช่บ่น
บ่นดี
อ่า
บ่นลูกค้าประจำก็มีมาซื้อทุกวันก็มีนะฮะถ้าเขาบ่มาเนี่ยเพิ่นสิกินข้าวกับหยังเขาแบบเป็นห่วงจุดนี้แม่อ้าย
แม่นอยู่ดอก
เขาเขาจะแคจะแคร์ความรู้สึกลูกค้ามากนะครับทุกคน
อ่า
ถ้าว่าเขาจะกินอะไรเขาจะเอาอะไรให้ลูกน้องกินก็มีนะครับเราก็ต้องมาทุกคน
เข้าใจอารมณ์
ก็จะเฉียดเวลาหยุดเดือนหนึ่งสักสองวันอยู่นะฮะ
คือ อ่า
แต่ช่วงนี้เอาไว้ก่อนเพราะว่าบิ๊กหยุดมาแล้วห้าเดือนทุกคน <laughs> แต่ช่วงนี้ต้องสู้ต่อนะครับนะฮะเราหยุดไม่ได้ทุกคน ก็ช่วงกำลังขายได้อะเนาะ
ช่วงนี้ลุยเต็มที่
ถ้าถ้า ถ้าขายดีเนี่ยถ้าขายดีนี่ไม่เหนื่อยทุกคน
อืม
ถ้าขายไม่ดีนี่เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อย
นั่งเฉยๆก็เหนื่อย
แม่นถ้าขายดีจะบ่เมื่อยนะครับเพราะต้องโกยเอาช่วงที่ขายดีๆแหละนะฮะ
อืม
ยิ่งขายดีนะฮะเราต้องยิ่งขายนะครับนะฮะทุกคนได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะก็เป็นกำลังใจให้กับเบียร์ด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ
โอเคเลย